สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มากับกล้องเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองเหมือนเดิมนะคะก็
ใช่ เหมือนเดิมครับ
ห้ามลืมชื่อร้านนี้เลยนะ ถ้าใครอยากได้รถสวยสภาพดีเนาะ
ใช่ ต้องนึกถึงเราเลยนะครับ
ใช
ร้าน 19 โพธิ์สีทอง
่ ใช่ วันนี้นะคะก็พามาอีกหนึ่งคันนะ เป็นรถครอบครัว ราคาดี แล้วก็มาพร้อมแบบ full option เลย ราคาจับต้องได้ง่ายด้วยกับคันนี้เลยเป็น Hyundai H1 รุ่น Top Deluxe นั่นเอง
มาในปี 2017 นะครับคันนี้
2017 นะคะ ก็คือโฉมเขาเนี่ยจริงๆก็ไม่เก่าเนาะ เป็นตัวหน้ากระจังตั้งนะคะ
ไม่เก่า
แล้วก็มีกล้องมาให้รอบคันเลยนะคะ ออปชั่นคือมาครบหมดแล้ว เดี๋ยวเราพาวนดูสีรอบคันกันก่อนละกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ นี่
คันนี้เป็นรถติดเขาเรียกว่าตะเข็บเดิมๆทั้งคันนะคะ ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่เคยมีน้ำท่วม มีประวัติการเข้าศูนย์ชัดเจน รุ่น Top Deluxe นะคะ ด้านหลังก็จะติดคำว่า Deluxe มาให้ มีทั้งเซ็นเซอร์ถอยหลัง แล้วก็มาพร้อมด้วยกล้องรอบคันกันไปเลยนะคะ
รอบคันใช่ครับ คันนี้ตัวท็อปมีประตูไฟฟ้าสองข้างด้วย
ใช่ ใช่ออปชั่นมาให้ครบหมดแล้วอ่ะ
นะครับ
ดูวนรอบคันหนึ่งรอบ
รอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่แน่ใจในกล้องสีตัวรถจะเห็นชัดไหมนะ แต่ว่าสีตัวรถคันนี้เป็นสีดำเนาะ
ใช่ ชัดเจนอยู่ครับ ชัดเจนอยู่
<laughs> ชัดใช่ไหมคะเพราะว่าสีดำเนี่ยลูกค้าหลายท่านหากันเยอะมากๆ
นะครับใช่
พอดีคันนี้เราเพิ่งหลุดจอง เราก็เลยเอากลับมารีวิวให้ทุกท่านชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็คันนี้ต้องบอกเลยว่า เอ๊ะตอนนั้นเราเหมือนยังไม่ได้ลงรีวิวเนาะเราติดจองก่อนใช่ไหมจำไม่ได้แล้ว
อ่าฮะ ใช่
แต่ว่าคันนี้นะ สวยมากๆนะคะ
ใช่ นับว่าเป็นโอกาสดี
ใช
นะ เรื่องโชคดี
่ ท่านไหนที่กำลังหาอยู่
นะครับ ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนล้ออัลลอยนะคะ ให้เป็นสเปคเดิมจากศูนย์แล้วก็ได้เป็นยางบริสโตนเนาะ
คริสโตน
ซึ่งจริงๆก็เป็นยางที่เปลี่ยนมาใหม่แล้วแหละ
ยิงดอกเขายังลึกอยู่เลยนะครับ
ดอกยางลึกอยู่ใช่ค่ะ
นี่
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะคันนี้อย่างที่แจ้งว่ามาพร้อมด้วยประตูสไลด์ไฟฟ้าครบหมดแล้ว ภายในเป็นเบาะ 11 ที่นั่งนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยก็ตะเข็บเดิมๆ เม็ดอาร์คเดิมๆหมดนะคะทั้งคันเลยเนาะ
ให้ดูภายในแป๊บนึงครับ
ให้ดูภายในก่อนว่าภายในสวยใสแค่ไหน
นี่
นี่เลยนะคะ
นะครับ ตัวนี้จะได้จอกลางมาด้วยนะครับ
ใช่
แบบนี้ เนาะ
ภายในก็ใหม่เลยนะ
ภายในไม่มากครับ
ใช่
เนาะ
เลขไมล์ประมาณ120,000เนาะคันนี้120,000แล้วก็ให้ดูกุญแจก่อนละกัน
ใช่ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าลูกค้าคนเดิมรักษาดีมาก เพราะว่าอย่างคือหญิงพูดไปหลายคลิปแล้วว่าตัวนี้มันจะแตกง่าย
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้ามือแรกนะคะ รักษาไม่ดีเนี่ย ตัวนี้แทบไม่ได้มา
อ๋อ อ
สมมติว่ารถ10 คันอาจจะได้มาสัก 2-3 คัน
อือฮึ
ไม่เกินนี้ที่เหลือก็คืออันนี้มันจะแข็งแรงกว่าตัวนี้จะมี2อันนะคะแล้วก็อันนี้เขาจะให้มาแค่1ชุด1 ดอกนะคะ
อ่าฮะ อ๋อ ได้ครับ
เป็นรถมือเดียวย้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นมา ให้ดูพวงมาลัยก่อนจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะสวิตช์ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวประตูไฟฟ้าเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นพวกไฟในรถภายในรถอะไรเงี้ยก็คือต้องกดสวิตช์ตรงนี้ก่อนเนาะ
นี่สามารถควบคุมตรงนี้ได้เลย
ใช่
นะครับ
ให้ดูพวงมาลัย multifunction นิดนึง ปุ่มทุกจุดไม่มีรอยซีดเนาะ
อืม
สวยนะคะแล้วก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแล้วตัวหนังเนี่ยเดี๋ยวให้กล้องจับหนังรอบๆคือหนังอยู่ในสภาพดีมาก
โอ้โห
ไม่มีแบบรอยขาดรอยถลอกอะไรพวกนี้นะคะทุกคน
ดูแลรักษาการใช้งานดีๆมากๆเลยครับ
ใช่ จริงๆไม่เยอะเลยรถ
อืม
7-8 ปีเฉลี่ยวิ่งปีละประมาณ10,000 กว่าโล
แค่หมื่นกว่าโลแค่นั้นเอง
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถอ๋อลืมบอกคันนี้เขามีแต่ง ใส่เป็นของ JBL มา
อ๋อเป็น เครื่องเสียง JBL แบบนี้เลย
ใช่ใช่ เขาน่าจะเปลี่ยนดอกด้านในนะคะวันนั้นก็ไม่ได้ถามเขา
อือฮึ
เราขึ้นมา ดู ภายในกันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะคะก็คันนี้ ให้ดูเลขไมล์ก่อนคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กว่าๆนะคะ 120,000 กว่าๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นรถบ้านมือเดียวเพราะฉะนั้นประวัติการเข้าศูนย์เขาก็จะชัดเจนเนาะ อันนี้เมื่อกี้ปิดเครื่องเสียงไว้ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวกล้องรอบคันนิดนึงนะคะนี่ก็จะมีในเรื่องของตัวกล้องรอบคันอะไรมาให้หมดแล้วแล้วก็เราก็เลือกมุมมองทิศทางอะไรอย่างนี้ได้นะคะคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ากล้องไม่ได้มีเสียนะคือวันนั้นไปดูคลิปของ เราไม่เอ่ยชื่อช่องเนาะ
อ่าฮะ
วันนั้นไม่เห็นอยู่ช่องหนึ่ง เขาเอามาลงขายเขาอัดคลิปลงด้วย
ครับ
แล้ว กล้องมุมนี้ขึ้นเป็นสีเหลือง
อ๋อ
ถ้าขึ้นเป็นสีเหลืองเนี่ยคือกล้องเสีย
อ๋อ
ใช่คือกล้องเสียแต่ว่าอันเนี้ยคือขึ้นเป็นสีของปูน
อือฮึ ภาพภาพจริง
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราจอดอยู่บนพื้นปูนนะคะถ้าตรงนี้เรามีหญ้าหรืออะไรเขาก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแต่ถ้าเมื่อไหร่ดูช่องไหนแล้วมันขึ้นเป็นสีเหลืองคือไม่ใช่สีของบรรยากาศรอบรถอะพูดง่ายๆแสดงว่ากล้องเสีย
อือฮึ ใช่ อ่าฮะ แส แสดงว่ากล้องเสียเป็นข้อสังเกต
เป็นข้อสังเกตแล้วคือต้องบอกก่อนว่า
นะครับ
ราคาไม่ถูกนะคะเพราะว่า
โอ้ถ้าไปเปลี่ยนกล้องที่ศูนย์ใช่ไหมครับ
ถ้าไปเปลี่ยนใช่คือศูนย์เนี่ยเขาไม่มีนโยบายซ่อม
อื
เขาจะเปลี่ยนให้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเปลี่ยนหนึ่งเนี่ยตัวหนึ่งหลายบาทนะต้องบอกก่อนนะคะเพราะฉะนั้น
ม อืม ต้องเช็คให้ดี
ใคร ใช่ใครที่เห็นกับของถูกก็เช็คต้นเช็คปลายเช็ค
ๆอือฮึ
ประวัติอะไรสักนิดนึงเนาะ
นะครับ
เพราะว่า
อืม
เล้งราคาถ้ารถสวยๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าเล้งราคาเนี่ยมันอยู่
ใช่ครับ
ในช่วงของที่ที่เราจัดโปรอยู่นี่แหละเนาะ
ใช่
อ่ะแล้วก็ ถึงแม้จะยังเป็นรถปี 17 นะคะ เอกสารก็ยังต้องครบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอันนี้เป็นคู่มือการใช้รถเนาะ
คู่มือ ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือการใช้ประตูสไลด์ไฟฟ้า ไม่ต้องกลัวว่าจะใช้ไม่เป็น เขามีวิธีการใช้มาให้
อืม ใช่ครับ
มีข้อควรระวังอะไรเงี้ยก็
อืม
ถ้ากังวลก็ศึกษาสักนิดนึงเนาะ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคู่มือ book service
อ่าอันนี้ตัวสำคัญเลย
ปี 17 แต่เราก็ยังมี ใช่
จุดสำคัญเลยนะครับ
เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นการยืนยันว่าเป็นรถที่ไม่แท้เช็คศูนย์นะคะ
ใช่อืมมีประวัติชัดเจน
ใช่ อันนี้ก็เป็นเจ้าของมือเดียวเลยนะ
นะครับ อืม
จริงๆ ถ้ารถหลาย ๆ มือบางทีก็เช็คประวัติยากอยู่ ถ้าเขาไม่ได้เข้าแบบศูนย์มาตลอดนะคะ
อืม ใช่ครับ
บางคนเหมือนแบบถ้ารถสองมือเนี่ยปี 2017 เนี่ยยังรับได้อยู่
อ่า
แต่ว่าบางคันเนี่ย เออ ปีตอนนั้นเคยมีรถอยู่คันหนึ่งเฮียเล่าให้ฟัง เออรถได้อยู่ประมาณ3 ปีมั้ง
อือหือ
เปลี่ยนมือมาแล้วประมาณ5มือ
โอ้โห3 ปี50,000 นี่ใช้กันคนละไม่กี่เดือนเองนะฮะ
<laughs> ใช่ ใช่ แล้วคืองงว่ารถมันมีอะไรหรือเปล่าทำไม 3 ปีจำไม่ได้ว่า3
นั่นสิครับ
หรือ 4 ปีวันนั้นเฮียเขาเล่าให้ฟังก็แบบไม่ได้ตั้งใจฟังมากเนาะ
อือหือ อืม
เออเปลี่ยนมาแล้วประมาณ5มือ ซึ่งงงว่ารถมันมีอะไรหรือเปล่าทำไมต้องเปลี่ยนถึง5 มือ
ใช่ใช่
แล้วคือแต่ละคนเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นญาติกันหรืออะไรใกล้เคียงบ้านมันยังพอเข้าใจได้
อืม
อันนี้คืออยู่เหนือ
อืม
อยู่อีสาน อยู่ใต้ ไม่น่าใช่ญาติกันนะ
ใช่ <laughs> อืม
<laughs> ไม่น่าใช่ ฟังดูแบบ pattern นะเนาะ
อืม
อ่ะมาเรื่องของเราต่อเดี๋ยวจะยาวไกลออกทะเลไปนะคะ
นะฮะ
ก็คันนี้ เฮียเขามีไปเช็คประวัติ เอ๊ะเดี๋ยวนะหญิงดู ไปเช็คประวัติเลขไมล์มาให้แล้วด้วยเนาะแล้วก็มีไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ครบหมดแล้วนะคะ
อืม เรียบร้อยนะครับ
ระยะครั้งถัดไปเดี๋ยวดูใบห้อยคอให้
คือคนที่ได้ไปก็ไม่ต้องไปกังวลเลย
ใช่จริงๆโฉมเนี้ย120,000ถือว่าใช้ไม่เยอะเลย
ใช้อย่างเดียว
เฉลี่ยวิ่งปีละแค่ประมาณ10,000
ใช่ครับ
15,000เนาะ
อืมใช่ไปโดยประมาณ
14,000 15,000 16,000เล้งอยู่ประมาณเนี้ย
อืม
ถามว่าเอาจริงๆ ถ้าวิ่งไปเชียงใหม่ วิ่งไปเชียงใหม่ ปีหนึ่ง อ่ะถ้าวิ่งไปเชียงใหม่
พัน
หรือว่าหญิงอยู่กรุงเทพเนาะวิ่งไปเชียงใหม่หรือลงสงขลาสักเดือนหนึ่งห้ารอบ
อ่าฮะ อืม
ห้ารอบสมมติ1,000 กิโลก็5,000 โลเข้าไปแล้วใช่ไหมแค่เดือนเดียว
อืมใช่ครับ
แล้วถ้าเราวิ่งปีหนึ่งหลาย
ใช่
ๆ รอบก็วิ่งไปเท่าไหร่แล้วใช่ไหม
อืม
แต่นี่ถือว่าใช้ไม่เยอะใช้แค่ประมาณ10,000กว่าโล เนี่ยก็มีใบห้อยคอให้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ ครั้งถัดไป อ่ะอันนี้ครั้งถัดไป เดี๋ยวนะสายพัน <laughs> อันนี้ครั้งถัดไปนะคะ ก็คือตอนนี้เลขไมล์เมื่อกี้ที่หญิงให้ดูก็คืออยู่ที่124นะคะ ครั้งถัดไปเนี่ยที่จะต้องไปเช็คอีกทีก็คือ134อันนี้เป็นตัวน้ำมันเครื่อง
อืม อ๋อ
น้ำมันเครื่องจะทุก 10,000 กิโลนะคะ แต่น้ำมันเกียร์กับเฟืองท้ายเนี่ยคร่าวๆจะประมาณ 50,000 60,000 โลแล้วค่อยไปเปลี่ยนนะคะ
ห้าหมื่น ใช่ครับ
อ่ะแล้วอันนี้ก็คือให้ดูหน้าจอหมดแล้วเนาะเกียร์เป็นอัตโนมัติ
ใช่
แล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้นะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแอร์ตอนหลังนะคะ ก็เปิดอุณหภูมิได้เลย เปิดแบบเขาก็จะมีสวิตช์ขึ้นมา อันนี้เป็นก็เลือกอันนี้เป็นแอร์หน้านะคะไฟฉุกเฉินอะไรก็คืออยู่ครบหมด
อืม อืม
ง่ายๆก็ตัวท็อป อันนี้ก็จะมีกระจกตัดแสงอัตโนมัติมาให้แล้ว จริงๆ ใครอยู่ไกลเนี่ยตอนนี้คือหญิงพยายามให้ดูทุกจุดเลยว่าคันนี้รถมันใหม่จริงๆ
ใช่ อืม
ให้ดูฝ้าเพดาน ใหม่จริงๆแล้วคือเบาะเบิกคือใหม่เลย ฝ้าเพดานไม่มีรอยเจิมนะคะเผื่อท่านไหนซีเรียสว่าเอ้ยไม่อยากได้รถที่มีรอยเจิมคันนี้ไม่มีรอยเจิม
ไม่มี ใช่ครับ
แล้วก็จอกลางอะไรก็คืออยู่ครบหมดนะคะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ครับ อันนี้ก็จะ เป็นมาจากศูนย์เลยนะครับสเปคเดิมโรงงาน
ค่ะ สเปคเดิมโรงงาน
นะครับเนาะ หน้าจออะไร
กุญแจประตูสไลด์ไฟฟ้าอะไรก็คือมีให้ครบหมดอย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะ เพราะว่า คันนี้ถือว่าได้มาสภาพดีมากๆ แล้วก็ตัวเบาะเองภายในก็ใหม่มากๆอันนี้ถ่ายให้ดูทุกจุดเลยนะคะ
ใหม่มาก
ให้ดูฝ้าเพดานกว้างๆ จอเจอใช้ได้หมด ประตูสไลด์ไฟฟ้าก็ใช้ได้ทั้งสองข้างนี่ ให้ดูทุกจุดเม็ดอาร์คเดิมๆหมดนะคะ ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำ ตอนนี้เรายังสตาร์ทเครื่องไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูห้องเครื่องยนต์กันด้วยเนาะเม็ดอาร์คเดิมหมด
ๆใช่
นี่ อ่ะพาวนรอบคันอีกหนึ่งรอบนะคะ
อ่ะ ล้อสเปคเดิมนะครับล้อยังใหม่ๆอยู่เลยนะเดี๋ยวดูด้านหลัง
ใช่ วันนี้ ไม่แน่ใจว่าเสียงจะแทรกไหมเพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วนะคะ
นะครับ ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราอาจจะต้องรีบกันสักนิดนึง
อันนี้จะเป็นตัวท็อป Deluxe นะครับ
ตัวท็อป Deluxe เรายังไม่ได้แจ้งราคาใช่ไหม
ใช่ยัง
เราพาชมมาซะเยอะนะคะ
นะ ใช่ครับ
คันนี้จัดโปรพิเศษเหลือเพียงแค่
828,000 บาทเท่านั้นครับ
828,000 เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนแค่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ครับ 13,000ครับ
13,000ก็ตีไป 13,000 14,000แต่จริงๆแนะนำให้เพิ่มเงินดาวน์เนาะ
หมื่น ใช่ ใช่ครับ
จะได้แบบผ่อนน้อยลงอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่
แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นสำหรับลูกค้าเครดิตดีเนี่ยเริ่มต้นอยู่ประมาณ 2.89% เท่านั้น
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพา
เนาะ
เอ้ยเดี๋ยวเราลืม เดี๋ยวเราพาดูฝั่งนี้นิดนึง
อ่ะ
ทุกท่านจะได้ดูกันแบบว่าทุกจุดให้สบายใจนะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าก็คือใช้ได้สองฝั่งปกติเลยอ่ะ
ปกติครับ
เดี๋ยวพาดูเมนอาร์คฝั่งนี้อีกทีหนึ่งเมื่อกี้พาดูฝั่งโน้นแล้วเนาะ
ได้ครับ
ก็นี่นะคะเมนอาร์คเริ่มเดิมหมด รถยนต์ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำเดี๋ยวดึงฝั่งนี้ให้ดูเนี่ยสติกเกอร์ตาไก่อ่ะ ก็ยังอยู่นะ
อ่า
มันก็จริงๆมันก็เริ่มมีแบบหลุดไปบ้างตามอายุการใช้งาน
ชัดๆแบบนี้เลย อืม ใช่
อ่ะอันนี้ดึงฝ้าเพดานให้ดู สวยเดิมนะคะไม่มีรอยสีไม่มีรอย
โอ้ สวยเดิม
เพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยมีพลิกคว่ำมา
เดิมๆหมดเลยนะครับคันนี้
เดิมๆใครอยู่ไกลๆคือสามารถตัดสินใจซื้อขายออนไลน์ได้เลย
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้เรามีบริการซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาสลับตำแหน่งกันให้กล้องมาเปิดห้องเครื่องยนต์ค่ะ
ได้เดี๋ยว พาดูห้องเครื่อง นะครับ
มาเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ชมกันบ้าง
เนาะ
แล้วก็เดี๋ยวจะพาดูในส่วนของตัว
ครับ
ไอเครื่องยนต์ด้วยคือคันนี้รถใช้น้อยแล้วคือต้องบอกเลยว่า
ใช่
Hyundai อ่ะเขาให้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะเป็นเครื่องยนต์
ใช่
2,500 ซีซี
นะครับ เนาะ
175 แรงม้า
อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ A2 แล้วนะครับดูหมายเลขเครื่องตรงนี้ได้เลยถ้าเห็นนะครับ
เป็น A2 นะคะ ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นไหมนะ
ข้างใน นะจะเขียนว่าเป็น A2
อ่ะ
เนาะประหยัดน้ำมันใช่ครับ
คร่าวๆเนาะ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นชัดไหมนะคะ
นะครับก็
แต่ว่ารุ่นนี้มันจะดีตรงที่พอมาเป็น A2 ตัวที่เขาเชนอ่ะมันจะไม่จุกจิก
แล้วก็เสียงเครื่องยนต์นิ่งเป็น step เดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวดึงอันนี้นะครับ นะ ที่วัดน้ำมันเครื่องนะครับ
ที่วัดน้ำมันเครื่องนะ
ก็ไม่มีไอไม่มีควันออกมานะครับชัดเจนเนาะ
ค่ะ
ว่าเครื่องไม่เคย เกิดการ heat มาก่อนเนาะ
อ่ะ ใช
แล้วพว่กจุดตรงจุดแต้มอะไร marking อะไรเนี่ยก็อยู่
อยู่ครบหมดนะคะ
นะครับ
รอยไม้กวาดก็เดิมๆหมดนะ
ครับหัวน็อตเบ้าโช้คอะไรพวกนู้นนี่ยังอยู่เดิม
สีแต้มยังอยู่นะคะ
ใช่ครับไม่เคยมีงัดแงะแก้ไขนะครับหัวนงหัวน็อตนะครับเดิมๆเลย
ใช่ ฝากระโปรง
ฝากระโปรงเดิมๆนะครับตะเข็บเดิมนะครับสวยมากคันนี้นะได้ไปรับรองไม่ผิดหวังนะครับรถสวยตามสไตล์ร้าน19โพธิ์ศรีทอง
ค่ะ ใช่ ใช่
นะเรากล้าการันตีเลยนะครับตัว body ตัวโครงสร้างและคันนี้กล้าการันตีแม้กระทั่งเลขไมล์เลยนะครับนะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปราคากันอีกครั้งนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับเลขไมล์แท้แค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะแล้วก็ สำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะรถคันนี้เป็นรถรุ่นจองเราก็เลยมารีวิวนะครับแล้วก็ตั้งขายอีกครั้งหนึ่งโชคดีมากๆสำหรับคนที่เจอคลิปนี้นะครับ ใครที่อยากซื้อสดนะราคาแค่ 828,000 บาทเท่านั้นนะครับซื้อสดกับเราไม่มีแวตครับและถ้าใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนคร่าวๆแค่ 13,000 14,000 นะครับสูงสุด 7 ปีหรือว่า 84 งวดนั่นเองนะครับเนาะ
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าท่านที่เขาเพิ่งหลุดจองไปเนี่ยเขาอยากได้รถมาก
ใช่
เนาะแต่ว่ามันตอนนี้คือต้องบอกว่าไฟแนนซ์มันผ่านยากถ้าเกิดเป็นกรณีฟรีดาวอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
เราก็พยายามดันให้ทุกกรณีแล้วแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ
เนาะ ต้องขออภัยต้องขอโทษลูกค้าคนเดิมนะครับแต่ถ้าใครสนใจใหม่นะคนใหม่ก็ดูคลิปนี้แล้วไม่สะดวกเข้ามาเนาะ
ใช่ ใช่ จริงๆ ใช่จริงๆ ถ้าสนใจเนี่ยจริงๆอยากให้เพิ่มเงินดาวน์มันจะจบง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าฟรีดาวน์เลยเนี่ยตอนนี้ไฟแนนซ์เขาจะค่อนข้างเคี่ยวหลายหลายอย่าง
อ๋อ อ่าใช่ครับ ค่อนข้าง
บางไฟแนนซ์ก็ไม่สู้ไปแล้วก็เยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ใครอยากลองเช็คเครดิตตัวเองดูลองทักมาหาหญิงก็ได้
อือฮึ นะครับ อ่าฮะ ได้ครับ
หรือจะโทรหากล้องที่เบอร์
ที่กล้องก็ได้นะครับเบอร์062นะครับ149 6359นะครับโทรหากล้องได้เลยนะครับ
ก็ เช็คลองเช็คเครดิตดูได้นะคะจะได้สบายใจ
ใช่เช็คเครดิตหรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในการจัดเอกสารนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้เลย
ก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วก่อนไป
ใช่ครับ ก่อนไปก็
อย่าลืม
อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงรถสวยคุณภาพดีต้องที่นี่ครับ19โพธิ์ศรีทองชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ